ส่วนวิริยะบารมีกล่าวถึงอัตภาพของพระโพธิสัตว์ที่ทรงบำเพ็ญวิริยะบารมี ก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันอย่างเช่นในมหาชนกบัณฑชาดกเนี่ยนะพระมหาชนกนั้นก็กล่าวถึงวิริยะบารมีของพระโพธิสัตว์ผู้กำลังข้ามมหาสมุทรอย่างนี้ว่า อตีระทัสสีชละมัชเช หตาสัพเพวะมานุสาจิตตสะอัญญฐานัตถิเอซาเมวิริยะบารมี ท่ามกลางทะเลน้ำลึก มนุษย์ทั้งหลายทั้งหมดถูกภัยกำจัดแล้ว จิตของเราก็ไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นที่จะว่ายน้ำข้ามทะเลเนี่ยนะนี้เป็นวิริยะบารมีของเราทะเลมันก็คงเดิมฝั่งมันก็อยู่ตามเดิมแต่เรามีความเพียรที่จะว่ายให้ถึงฝั่งได้ ในทะเลที่น้ำลึกเนี่ยนะใครที่ดูเคยศึกษาข้อมูลเกี่ยวน้ำทะเลเนี่ยนะมีผู้ที่ตายจำนวนมากจริงๆเรือลำใหญ่ๆที่จมในทะเลมากมายแล้วก็สัตว์ตายนี่ไม่ใช่น้อยตายเยอะมากเนี่ยนะ พันทะเลน้ำลึกเนี่ยถ้าหากว่าใครที่จิตใจอ่อนแอเนี่ยเห็นทะเลน้ำลึกพายุกระหน่ำสัตว์ร้ายมากมายเนี่ยก็คงยากที่จะรอดชีวิตถึงอย่างนั้นพระโพธิสัตว์ก็มีความภาคเพียรพยายามที่จะข้ามทะเลเพื่อไปถึงฝั่ง เอาสมบัติที่เป็นของตระกูลจะได้ให้ทานต่อไป พันความภาคเพียรของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่มากเรียกว่าวิริยะบารมีนะภาคเพียรที่จะให้ทานภาคเพียรที่จะรักษาศีลเจริญกุศลธรรมต่างๆภาคเพียรจริงๆวิริยะนี่แปลว่ากล้านะพระองค์กล้าทำจริงๆเลยถ้าคนทั่วๆไปนี่ถ้าใจอ่อนแอยากที่จะทำได้ ส่วนบารมีต่อไปคือขันติบารมีอย่างยกตัวอย่างในขันติวาทีชาดกผู้กล่าวยกย่องสรรเสริญขันติคืออโทสะคือความไม่โกรธเนี่ยนะ ขันติบารมีของพระโพธิสัตว์ผู้อดกลั้นกองทุกข์ใหญ่หรือว่ามหาทุกข์เนี่ยนะกองทุกข์ใหญ่เหมือนกับคนไม่มีจิตมีใจเลย ที่กล่าวอย่างนี้ว่าอเจตนังวะโกเตนเตตินเฮเน ตินเหนะ พระสุนามะมังกาสิราเชนกุปปามิเอซาเมขันติบารมี พระเจ้ากาสีทรงใช้ให้คนเนี่ยใช้ขวานคมกริบฟาดฟันเราประหนึ่งไม่มีจิตใจเราก็ไม่โกรธนี่เป็นขันติบารมีของเรา คือมีอยู่ชาติหนึ่งที่พระองค์เป็นฤาษีไปพักอยู่นะ ราชอุทยานของพระราชาพระเจ้ากาสีเรียกว่าพระเจ้ากาลาปุอดีตชาติพระเทวทัตเนี่ยนะ ขณะที่พระองค์กำลัง พระเจ้ากาลาปุเนี่ยวันนั้นไปเที่ยวสวนแล้วก็เมา นางสนมกำนันก็แวดล้อมไปหมดนะทีนี้พอเมาแล้วก็หลับไป พวกสนมกำนันเห็นพระราชาหลับแล้วก็ไม่รู้จะนั่งเฝ้าไปทำไมก็เลยชวนกันออกไปเดินเล่นชมนกชมไม้ชมดอกไม้ไปเรื่อยก็ไปเห็นพระฤาษีก็เลยเข้าไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรม พระโพธิสัตว์ก็แสดงธรรมให้พวกนางสนมกำนันเป็นต้นเนี่ยฟัง พระเจ้าสนมคนหนึ่งเนี่ยนะที่ เป็นที่หนุนตักให้แก่พระราชา พอพวกนั้นหายไปพักหนึ่งก็ตัวเองก็เมื่อยเห็นไปนั่งฟังฤาษีให้เรานั่งเมื่อยอยู่คนเดียวพระราชาก็นอนหนุนซะเมื่อยหมดเลย ก็เลยเรียกว่าขยับเท้าเนี่ยนะพอขยับเท้าเท่านั้นพระราชาก็ตื่นขึ้น ตามธรรมเนียมของพระราชาขี้เมาก็ดุหน่อยก็ด่า แต่พวกหญิงถ่อยพวกนั้นไปไหนกันหมดบอกว่านั่นไงไปห้อมล้อมฤาษีก็โกรธมากเลยนะ พอโกรธมากก็ทำยังไงดีให้มันสะใจก็เลยคิดไปถึงหาเรื่องถามว่าลัทธิของท่านเนี่ยสอนอะไร บอกท่านบอกว่าขันติวาทีสอนเรื่องความอดทน ไหนอยากจะดูซิว่าอดทนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ให้คนเคี่ยนดอกความอดทนไม่ได้อยู่ที่เนื้อหนัง พอเคี่ยนเสร็จอ้าวไม่ได้อยู่ที่เนื้อหนังก็ทำยังไงให้ตัดหูตัดจมูกก็บอกว่าความอดทนไม่ได้อยู่ที่หูที่จมูกก็สั่งให้ตัดแขนตัดขา ความอดทนของเราไม่ได้อยู่ที่แขนที่ขาบอกว่า ก็โกรธมากก็เลยเอายอดเท้านี่กระทุ้งอกเข้าไป แล้วก็ล้มลงพอล้มลงแล้วก็เดินจากไปพอพ้นสายตาของ ขันติวาทีเท่านั้นก็ถูกแผ่นดินสูบเนี่ยนะที่พระองค์เล่าว่าพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบที่ทำผิดกับพระองค์ไม่ใช่ชาตินี้เท่านั้นแม้อดีตชาติเขาเคยเป็นมาแล้ว พอแผ่นดินสูบเข้าไปเนี่ย แต่ฤาษีตอนนั้นอ่ะพอถูกเข่ากระทุ้งมาก็สลบไปเนี่ยนะพอฟื้นขึ้นมาอำมาตย์ก็ขอร้องขอโทษขอโพยพระองค์ก็บอก ฤาษีก็บอกว่าขอให้พระราชาพระองค์นั้นอยู่เป็นสุขขอให้ทุกคนอยู่เป็นสุขไม่ได้มีจิตคิดโกรธแม้แต่นิดเดียวอันนี้ด้วยอำนาจของ ขันติของพระโพธิสัตว์เนี่ยนะพันใช้ขวานคมฟาดฟันเป็นผู้ที่เหมือนไม่มีจิตมีใจเนี่ยนะ ด้วยความที่เรียกว่าอดทนพันอดทนมากกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า แม้แต่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ ถ้าไม่อดทนจริงๆก็ทำพุทธกิจไม่สำเร็จเพราะว่าไปโปรดคนบางคนไปนั่งให้เขาด่าทั้งวันทั้งคืนก็มีเนี่ยนะเพื่อที่จะช่วยเขาเนี่ย จะช่วยเรียกว่าเหมือนกับว่าจะหยิบมรรคผลนิพพานให้เขาแต่ว่าต้องคนที่ให้คนที่จะได้รับเนี่ยต้องด่าคนให้ก่อนอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยก็โอ้ไม่ต้องเอากันแล้ว แต่ว่าพระองค์นี่มีความอดทนเนี่ยนะอดทนด้วยใจที่กรุณาประสงค์ที่จะปลดเปลื้องเขาให้พ้นจากความทุกข์พระองค์มีเมตตาที่จะน้อมนำประโยชน์สุขเข้าไปให้แก่เขา ส่วนต่อไปสัจจะบารมี ในมหาสุตโสมชาดกเหมือนกันกล่าวถึงสัจจะบารมีของพระโพธิสัตว์ผู้สละชีวิตรักษาสัจจะว่าสัจจะวาจังนุรักขันโตจะจิตตวานมมะชีวิตัง โมเจเสงเอกสตังคติเยเอสาเมสัจจะบารมีเมื่อเราตามรักษาสัจจะวาจาก็ยอมสละชีวิตของเราเปลื้องทุกข์ของกษัตริย์ได้100พระองค์นี่เป็นสัจจะบารมีของเรา เพราะว่าถ้าหากว่าพระองค์ไม่รักษาสัจจะ พระองค์ก็ ไม่สามารถช่วยชีวิตกษัตริย์100องค์ได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตโปริสาทให้เลิกกินเนื้อมนุษย์ไปได้เนี่ยนะอันการที่พระองค์รักษาสัจจะวาจาช่วยให้กษัตริย์100องค์เนี่ยนะ101องค์รอดชีวิตช่วยให้จอมโจรกินมนุษย์เนี่ยจอมโจรกินมนุษย์ หายกลายเป็นคนดีเป็นคนมีศีลไปได้เนี่ยนะเพราะพระองค์นั้นเคยเกื้อกูลพระองคุลิมานไม่ใช่แต่ในปัจจุบันแม้ในอดีตชาติก็เคยเกื้อกูลมันด้วยอำนาจของสัจจะบารมีทำให้พระองค์นั้น ช่วยเหลือพระองคุลิมานแม้แต่ในอดีตชาติช่วยเหลือชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะ คือกษัตริย์101องค์เนี่ยเตรียมจะถูกฆ่าประหารบูชายัญอยู่แล้วพระองค์ก็อาศัยสัจจะวาจาของพระองค์เนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลกษัตริย์เหล่านั้นให้พ้นจากทุกข์นะยอมสละชีวิตของพระองค์ด้วยแต่ว่า ด้วยบุญแลหรือธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมความที่พระองค์ประพฤติธรรมนั้นพระองค์ก็ไม่ได้ตายเพราะถูกฆ่าแต่ว่าก็ตายตามอายุไขไป ส่วนอธิฐานบารมีเนี่ยนะมูคะปักขะชาดกที่พระองค์อธิษฐาน แล้วไม่เปลี่ยนใจใน มูคะปักขะคือพระเตมีใบ อธิฐานบารมีของพระโพธิสัตว์ยอมสละชีวิตอธิษฐานวัดอย่างนี้ว่ามาตาปิตานะเมเทสาอัตตาเมนะจะทัสสิโยสัพพัญญุตังปิยังไมหังตสมาวตังอธิทหิง มารดาบิดาไม่เป็นที่เกลียดชังของเราที่ท่านอธิษฐานวัดเนี่ยไม่ใช่ท่านรังเกียจพ่อแม่นะถึงตัวเราก็ไม่ได้เป็นที่เกลียดชังของเราแต่ว่าสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเราเพราะฉะนั้นเราจึงอธิษฐานวัดเพราะอธิษฐานวัดแต่ละอย่างที่ทำได้ยากเพื่อสัพพัญญุตญาณไม่ใช่ว่าจะเกลียดชังพ่อแม่ไม่ใช่จะเกลียดชังตัวเองแต่รักโพธิญาณมากกว่าก็เลยยอมอธิษฐานทุกอย่างเพื่อจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ส่วนเมตตาบารมีเนี่ยนะในสุวรรณสามชาดกก็เหมือนกันเมตตาบารมีของพระโพธิสัตว์ผู้ไม่อาลัยแม้แต่ชีวิตประพฤติเมตตาอย่างนี้ว่าณมังโกจิอุตสติณปิพายามิกัสจิ เมตตาพเลนุปัฏฐโถระมามิปวเนตถา ใครๆนี่ทำให้เราหวาดสะดุ้งก็ไม่ได้คือท่านไม่ได้สะดุ้งเพราะเรื่องอะไรทั้งนั้นแม้เราก็ไม่กลัวต่อใครๆหรือใครๆก็ไม่กลัวต่อเราเนี่ยนะเราอันกำลังเมตตาอุดหนุนแล้วจึงยินดีอยู่ในป่าในครั้งนั้นอยู่ในป่าด้วยเมตตาเพราะถ้าไม่มีเมตตาน่าเบื่อขนาดไหนเนี่ยนะด้วยเมตตามองเห็นสัตว์ทั่วหน้าเหมือนกับเพื่อนเหมือนกับลูกเหมือนกับคนที่ตัวเองรักที่สุดมันอยู่กับสัตว์เหล่าใดก็อยู่อย่างมีความสุขด้วยแรงแห่งเมตตาจึงไม่กลัวเสือกลัวช้างกลัวอะไรเหล่าใดเหล่าหนึ่งเลยด้วยอานุภาพของเมตตาเพราะผู้ที่อยู่ด้วยเมตตานั้นจะไม่กลัวและก็ไม่ทำให้สัตว์ทั้งหลายกลัวเพราะ เขาบอกว่าผู้ที่ไม่ทำให้ตัวเองกลัวก็ไม่ทำให้ผู้อื่นกลัวเหมือนกัน อันนี้ด้วยกำลังของเมตตานะเมตตาลักษณะที่มีความคิดน้อมนำประโยชน์สุขเข้าไปให้แก่สัตว์ทั้งหลายส่วนอุเบกขาบารมีในโลมหังสชาดกเรียกว่าชาดกที่ฟังแล้วยังขนลุกเลยเขาว่างั้นไม่ต้องไปทำเองหรอกแค่ได้ยินได้ฟังก็ยังทำใจยากฟังแล้วขนลุกเลยเรียกว่าโลมหังสชาดกเนี่ยนะว่า อุเบกขาบารมีของพระโพธิสัตว์นั้นเมื่อเด็กชาวบ้านทั้งหลายก่อให้เกิดสุขก่อให้เกิดความทุกข์ คือมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะเอาดอกไม้เป็นต้นไปบูชาอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปสร้างความทุกข์ด้วยการถมน้ำลายรถเป็นต้นใช้ไม้เนี่ยแย่เข้าไปในหู หรือบางพวกก็ตีบางพวกก็เอาพวงมาลัยไปบูชา ก็มีหลายกลุ่มนะพวกชาวบ้านก็นับถือมากแต่พวกเด็กเกเรทั้งหลายก็ไปเบียดเบียนถึงกระนั้นท่านก็ไม่ล่วงเกินอุเบกขายังจิตให้เสมอกัน กล่าวอย่างนี้ว่า สุสาเนสยังกัปเปมิชวัตถิกังอุปนิทายะหัง คามันดลาอุปคันตวารูปังเทสันตินัปปกัง เราจะวางซากกระดูกเอาไว้แล้วก็นอนในป่าช้าเรียกว่าเอาหัวนอนหนุนกระดูกนอนกระโหลกอ่ะนะพวกเด็กชาวบ้านเข้าไปในลานบ้านแสดงรูปหลอกไม่ใช่น้อยเนี่ยนะบางพวกก็ไปปัสสาวะรถด้วยซ้ำไป อันนี้ก็แต่หลายๆอย่างก็ได้กล่าวไปบ้างแล้วในคัมภีร์จริยาปิฎกเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นพระสังคีติกาจารย์เมื่อแสดงคำพยากรณ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันพระเถระทูลถามแล้วจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าอันพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรทูลถามแล้ว ผู้มีพระสุรเสียงไพเราะดังนกกระเวกทรงยังดวงใจให้ดับร้อน ปลอบประโลมโลกทั้งเทวโลกทรงพยากรณ์แล้ว ทรงประกาศพระธรรมเทศนาคือจริตความประพฤติของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงมาแล้ว อันพระพุทธเจ้าทรงนำสืบกันมาคือพุทธวงศ์ พุทธวงศ์นั้นเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกในโลกพร้อมทั้งเทวโลกด้วยความรู้อันติดตามคือด้วยปุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยนะอันติดตามถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในกาลก่อนคือปุพเพนิวาสานุสติญาณแปลว่าพระองค์แสดงพุทธวงศ์ด้วย ปุพเพนิวาสานุสติญาณเป็นปัจจัย อธิบายศัพท์ อรรถะเพิ่มเติมเล็กน้อยว่า ตัสสะปุตโธวิยากาสิความว่าทรงเป็นผู้อันพระธรรมเสนาบดีนั้นทูลถามแล้วจึงพยากรณ์แก่ท่านคือตรัสพระพุทธวงศ์ทั้งหมดเริ่มต้นตั้งแต่อภินิหารการตั้งความปรารถนาเป็นเบื้องแรกมีการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นที่สุด บทว่าการวีกมะธุระ คิโรเนี่ยนะเสียงผู้ใดไพเราะเหมือนเสียงของนกการะเวกผู้นั้นชื่อว่าผู้มีเสียงไพเราะเหมือนเสียงนกการะเวกอธิบายว่ามีเสียงเสนาะเพราะพริ้งเหมือนนกการะเวกว่างั้น ในข้อนี้ขอกล่าวดังนี้เกี่ยวกับเรื่องนกการะเวกทั้งหลายมีเสียงไพเราะเล่ากันมาว่านกการะเวกทั้งหลายเอาจะงอยปากจิกผลมะม่วงสุกอันมีรสหวานดื่มน้ำผลมะม่วงที่ไหลออกมานะพอ ทานเรียกอะไรนะกินมะม่วงดื่มน้ำหวานเสร็จก็เริ่มใช้ปีก ให้เป็นจังหวะร้องเพลงระเริงเล่น สัตว์สี่เท้ามัวเมาในเสียงเพลงฝูงสัตว์สี่เท้าแม้ง่วนอยู่กับการกินอาหารก็ทิ้งหญ้าคาปากเสียแล้วก็พากันฟังเสียงกังวานนั้น สัตว์ร้ายทั้งหลายกำลังไล่ติดตามเนื้อทรายเล็กๆไม่วางเท้าที่ยกขึ้นหยุดยืนเหมือนตุ๊กตา แม้ฝูงเนื้อที่ถูกไล่ติดตามก็เลิกกลัวตายหยุดยืน เสียงเพราะมากขนาดว่าจะตายอยู่แล้วก็เอ้ยขอฟังก่อนเถอะว่างั้นจะตายก็ช่างขอให้ได้ฟังก่อนนะไง แม้ฝูงนกที่ล่องลอยอยู่ในอากาศก็จะเหยียดปีกร่อนถลาลมอยู่นั่นแหละหรือแม้กระทั่งฝูงปลาในน้ำก็ไม่กระดิกแผ่นหูหยุดฟังเสียงนั้น นกกระเวกมีเสียงไพเราะอย่างนี้ นะพระองค์นี่มีเสียงไพเราะเหมือนกับเสียงนกกระเวกเพราะทุกคนก็อยากฟังเสียงของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ บทว่านิพพานปยันโตหัตยังความว่ายังใจของชนทุกคนผู้เร่าร้อนด้วยไฟกิเลสให้เกิดความเยือกเย็นด้วยธรรมกถาดัง อมฤตธาราเหมือนกระแสน้ำแห่งความไม่ตายว่างั้นเพราะว่าเสียงของพระองค์เนี่ยสามารถทำจิตใจที่เร่าร้อนด้วยไฟคือกิเลสนี่กลุ่มรุมเร่าร้อนเดือดร้อนกระวนกระวายให้สงบเยือกเย็นได้ด้วยเสียงเลยนะฮะเสียงของพระองค์เนี่ยยังใจให้สงบเยือกเย็นได้ บทว่าอตีตพุทธานังเนี่ยนะของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงไปแล้วก่อนหน้าอภินิหารของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราในกัปเดียวกันนั้นก็มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสี่องค์ กัปที่พระองค์ได้รับพยากรณ์นะกัปนั้นนะเมื่อเสียสงไขยแสนกัปที่แล้วเนี่ยในกัปนั้นมีพระพุทธเจ้าเกิดสี่องค์คือองค์ที่หนึ่งตันหังกรองค์ที่สอง เมธังกรองค์ที่สามสรณังกรองค์ที่พยากรณ์พระพุทธเจ้าของเราชื่อว่า ทีปังกร ต่อมาภายหลังจากพระพุทธเจ้าสี่องค์นั้นก็มีพระพุทธเจ้าอีก23องค์ มีพระพุทธเจ้าโกณทัญญะเป็นต้นรวมเป็น24พระองค์ นะมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรเป็นต้นทุกพระองค์ท่านประสงค์เอาว่าอดีตพระพุทธเจ้าในที่นี้จริงๆแล้วพระพุทธเจ้ามีก่อนหน้านั้นอีกแล้วถ้านับทั้งหมดก็มีทั้งหมดเนี่ยนะตั้งแต่พระพุทธเจ้า ตันหังกรมาจนถึงพระพุทธเจ้ากัสสปะก็มี27องค์แต่ว่าไม่กล่าวถึงพระพุทธเจ้าตันหังกรเมธังกรและสรณังกรกล่าวเฉพาะพระพุทธเจ้าทีปังกรจนถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะรวมกันแล้วได้24พระองค์เนี่ยนะ24พระองค์เรียกว่าอดีตของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น บทว่าเทสิตังก็ได้แก่คำตรัสคือธรรมกถาที่ประกอบด้วยสัจจะสี่ของพระพุทธเจ้า24พระองค์คือพระพุทธเจ้าเหล่านั้นเนี่ยการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ล้วนแต่ประกาศอริยสัจพระพุทธเจ้าเหล่านั้นก็ประกาศอริยสัจสี่ นิกีลิตังได้แก่จริตความประพฤติของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นหรือรายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเช่นข้อกำหนดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าว่าด้วยกัปด้วยชาติด้วยโคตรอายุต้นโพหรือการตรัสรู้สาวกสันนิบาตอุปถาก มารดาบิดาเรียกว่าพระพุทธมารดาพระพุทธบิดาหรือว่าบุตรภริยาเป็นต้นชื่อว่านิกีลิตะนิกีลิตะก็คือรายละเอียดเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์นั่นเอง บทว่าพุทธปรัมปราคตังเทศนาหรือจริต ที่ตั้งต้นแต่พระทศพลพระนามวทีปังกรสืบนำมาจนถึงกัสสปะ พระกัสสปะพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธวงศ์เนี่ยนะ ปุเพนิวาสานุคตายพุทธิยาความรู้ที่เป็น ที่ไปตามเข้าถึงขันธ์ที่อาศัยอยู่ในปางก่อนกล่าวคือขันธสันดานที่อาศัยอยู่ในปางก่อนอันจำแนกอย่างนี้ว่า คือปุเพนิวาสานุสติญาณจะระลึกชาติรู้ อย่างนี้ว่า1ชาติ2ชาติ3ชาติ4 5ชาติ5ชาติ10 20 ร้อยพันหมื่นแสนล้านชาติหลายๆแสนชาติตลอดสังวัตกับวิวัตกับเป็นอันมากหรือตลอดเป็นอสงไขยกับเป็นต้นอันนี้การที่ระลึก เรื่องราวในอดีตได้ทั้งหมดด้วยปุเพนิวาสานุสติญาณ โลกะหิตังได้แก่พุทธวงศ์นั้นเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกสเทวเกมแม้กระทั่งโลกพร้อมทั้งเทวโลกเป็นคัมภีร์ที่ตรัสแสดงแล้วนำมาซึ่งความเลื่อมใสเนี่ยนะทุกคนเมื่อเลื่อมใสก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกพร้อมทั้งเทวดา ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกอบโลกพร้อมทั้งเทวโลกในการฟังด้วยพระหฤทัยอันเยือกเย็นด้วยกรุณา นะคำพูดที่เกิดจากกรุณาที่พระองค์ตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงฟังพุทธวงศ์ที่ให้เกิดปีติปราโมทย์บรรเทาความโศกสัน พุทธวงศ์ที่ให้ได้สมบัติทั้งปวงของเราและก็ใส่เอาไว้ในใจให้ดีท่านทั้งหลายจงดำเนินมรรคเป็นเครื่องบำบัดความเมาบรรเทาความโศกเปลื้องโอฆะสงสารโดยเคารพเถิดเนี่ยนะ อธิบายว่าพระองค์เนี่ยประกอบสัตว์โลกพร้อมทั้งเทวโลกในการฟังด้วยพระหฤทัยอันเยือกเย็นด้วยกรุณาจึงตรัสว่าปีติปาโมชนะนังได้แก่อันทำปีติและปราโมทย์อธิบายว่าคัมภีร์พุทธวงศ์เนี่ยสามารถสร้างปีติปราโมทย์ให้เกิดขึ้นในส่วนเบื้องต้นอธิบายว่าสามารถยังปีติทั้งห้าให้เกิดได้ แล้วก็คัมภีร์พุทธวงศ์นั้นโสกะสัลละวิโนทนังบรรเทากำจัดลูกศรคือความโศกได้ผู้ใดที่ตกอยู่ในความเศร้าโศกอ่านพุทธวงศ์ฟังพุทธวงศ์ตรึกพุทธวงศ์เป็นต้นก็สามารถที่จะกำจัดความเศร้าโศกออกไปได้เนี่ยนะก็ลองดูนะลองเสียใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็มาอ่านพุทธวงศ์ดูน่าจะดับ อะไรนะ เลิกเรียกว่าเลิกเศร้าเลยเหมือนกันเถอะเลิกโศกเลยดอกโศกก็จะเหี่ยวเฉาตายเนี่ยนะ แล้วดอกโศกมันแบ่งบานเมื่อไหร่คนข้างๆก็โศกตามไปด้วยนั่นแหละ บทว่าสัพพะสัมปติปฏิลาภังความว่าชนทั้งหลายย่อมได้สมบัติแม้ทุกอย่างสมบัติทุกอย่างมีอะไรบ้างเช่นมนุษย์สมบัติเทวสมบัติและนิพพานสมบัติสมบัติเหล่านี้เนี่ยนะมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ด้วยอาศัยพุทธวงศ์พุทธวงศ์เนี่ยเป็นตัวที่สร้างให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเพราะฉะนั้นพุทธวงศ์นั้นชื่อว่าเป็นเหตุให้ได้สมบัติทุกอย่าง อธิบายว่าพุทธวังสะเทศนาเป็นเหตุให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเหล่านั้นทุกอย่าง บทว่าจิตตีกัตตวา นะพุทธวงศ์นี้เอาตั้งเอาไว้ในจิตให้ดีเป็นอะไร เป็นพุทธานุสติไว้เป็นเบื้องหน้าฟังเพื่อนะฟังพุทธวงศ์เพื่อประกอบในการเจริญพุทธานุสติในส่วนของพระปุพพจริยาคุณเป็นต้นว่าพระองค์นี้สร้างบารมีอย่างไรพบพระพุทธเจ้าเหล่านั้นอย่างไรเนี่ยนะเอาไว้เป็นข้อมูลประดับในการเจริญพุทธานุสตินั่นเอง เมจริงๆเนี่ยคือของพระพุทธเจ้านะท่านจงตั้งใจฟังเมของข้าพเจ้าข้าพเจ้าหมายถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ พุทธวงศ์นั้นมะทะนิมมัทนังได้แก่บรรเทาความเมาทุกอย่างเนี่ยนะคนที่ฟังพุทธวงศ์จะเลิกมัวเมาในชาติในตระกูลในวัยในความไม่มีโรคเลิกเมาในชีวิตเมาในความเป็นหัวหน้าเจ้าหมู่เจ้าคณะออกไปได้พอฟังพุทธวงศ์ก็หายเมาว่างั้นเถอะ สางเลยนะแต่ถ้าคนเมาสุราแล้วก็ไม่ฟังอยู่แล้วนะก็เลยไม่ได้อดไม่เมานะ หมายความว่ากำจัดความเมาไม่ได้เพราะไม่ฟัง บทว่าโสกานุทังความว่าความเร่าร้อนแห่งจิตของผู้ถูกความพินาศแห่งญาติกระทบแล้วเรียกว่าความโศก ความโศกก็คือเสียใจนั่นแหละเช่นโศกเพราะอะไร โศกเพราะญาติตายมั่งเพราะ ทรัพย์สินเสียหายบ้างโศกเพราะพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักบ้าง โศกเพราะลาภเพราะยศเพราะสรรเสริญอ่ะนะคือถูกด่าถูกอะไรเป็นต้นเนี่ยนะทำให้เสียหายถูกความเสียหายจากญาติจากทรัพย์จากโภคะถูกโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้นเบียดเบียนก็มีความเสียอกเสียใจความโศกเหล่านั้นนั้น ทำให้จิตใจเร่าร้อนความโศกนั้นมีการเผาภายในเป็นลักษณะ เรียกว่าไฟเผาทรวงนะเผาใจเลยร้อนรุ่มคุ้น ร้อนรุ่มเรียกว่า ไฟมันร้อนมากจนน้ำตาไหลเลยแหละ มีความแห้งผากในใจเป็นรสะกิจของเขาคือทำให้มันแห้งใจเลยนะ อ่อนเพลียและเหี่ยใจใช้ยาลมไม่ได้เหรอ เพราะว่าคนที่ถูกความโศกไม่รู้จะใช้ยาอะไรมาแก้บำบัดออกไปได้ มีความเศร้าสร้อยเป็นเครื่องปรากฏเนี่ยเงาเลยนะง้อยเลย พุทธวงศ์นี้สามารถกำจัดความโศกเหล่านี้ได้นะเพราะฉะนั้นพุทธวงศ์นั้นจึงชื่อว่าบรรเทาความโศกซึ่งพุทธวงศ์อันบรรเทาความโศกสังสารปริโมจนัง ผู้ที่ฟังพุทธวงศ์สามารถที่จะทำการปลดเปลื้องจากเครื่องผูกมัดในสังสารวัฏเนี่ยนะเพราะว่าพุทธวงศ์นั้นสามารถที่จะช่วยให้ก้าวล่วงวัฏฏะสงสารออกไปได้ เรียกว่าเปลื้องโอคะสงสารเนี่ยนะเปลื้องสังสารวัฏออกไปได้ เปลื้องจากขันธ์เปลื้องจากธาตุจากอายตนะเป็นต้นนั่นเอง ทุกขศัพท์เนี่ยนะที่บอกว่าพุทธวงศ์นั้น เป็นธรรมะเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวงหรือพุทธวงศ์นั้นอ่ะเป็นคัมภีร์ที่ทำให้สิ้นจากสัพพทุกข์ทั้งปวงเนี่ย ตรงนี้คำว่าทุกข์ทั้งหลายทุกข์ทั้งหลายเนี่ยนะ ทุกข์นั้นนะคืออะไรทุกขศัพท์ในพระไตรปิฎกหมายถึงทุกขเวทนาก็มีหมายถึงทุกขวัตถุก็มีหมายถึงทุกขารมณ์ก็มีหมายถึงทุกขปัจจัยก็มีทุกขฐานะเป็นต้นก็มี อันนั้นในพระไตรปิฎกนี่คำว่าทุกข์มีหลายความหมายนะเช่นทุกขเวทนาเนี่ยนะก็คือทุกขเวทนาก็ทุกความเจ็บปวดทุกกายนะทุกขวัตถุวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์เช่นชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง ความเกิดเนี่ยชื่อว่าเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ความแก่ก็เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ทุกขะตัวนั้นแปลว่าทุกขวัตถุแปลว่าที่ตั้งแห่งทุกข์ บางทีนี้ก็แปลว่าทุกขารมณ์เช่นดูก่อนมหาลีเพราะเหตุที่รูปตกไปตามทุกข์ก้าวลงสู่ทุกข์เพราะว่ารูปนี้ถือว่าเป็นอารมณ์แห่งความทุกข์ บางทีรูปเนี่ยขออภัยทุกข์เนี่ยหมายถึงทุกขปัจจัยก็มีเช่นทุกโขปาปัสสะอุจโยการสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์มันการทำบาปนี้ชื่อว่าเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ หรือเป็นทุกขฐานเช่นคำว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวเรื่องนรกแม้โดยอเนกปริยายเพียงเท่านี้จะกล่าวให้กระทั่งนรกเป็นทุกข์ไม่ใช่ทำได้โดยง่ายเรียกว่าทุกขฐานะเพราะอะไรเพราะนรกเป็นฐานะที่ตั้งแห่งสารพัดทุกข์ว่างั้น แต่ในที่นี้พุทธวงศ์ที่บอกว่าสัพพะทุกขะ สัพพะทุกขขยังขยะแปลว่าสิ้นใช่ไหมพุทธวงศ์เนี่ยผู้ที่ฟังศึกษาปฏิบัติตามสามารถทำให้สิ้นทุกข์ออกไปได้หมายถึงสิ้น สิ้นทุกข์ไหน ทุกขวัตถุก็ได้สิ้นทุกขปัจจัยก็ได้เพราะว่าถ้าผู้ที่ฟังพุทธวงศ์ก็แปลว่าฟังแล้วประพฤติปฏิบัติตามทำให้พ้นชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิมรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสทุกข์ทำให้พ้นจากทุกขวัตถุในที่หนึ่งอย่างที่สองขณะที่ฟังพุทธวงศ์ศึกษาเรียนรู้พุทธวงศ์ด้วยจิตชนิดใด กุศลจิตกุศลจิตสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญก็นำมาซึ่งความสุขมันกุศลจิตที่เกิดขึ้นยามที่ฟังธรรมก็เป็นปัจจัยแห่งความสุขเพราะฉะนั้นก็พ้นจากทุกขปัจจัยคือบาปบาปนี้ชื่อว่าเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ พุทธวงศ์เทศนานั้นเรียกว่ามรรคเพราะผู้ต้องการกุศลแสวงหากัน นะถ้าใครต้องการกุศลก็ศึกษาพุทธวงศ์เนี่ยนะเพราะศึกษาพุทธวงศ์เป็นเหตุให้เจริญกุศลโดยประการต่างๆหรือพุทธวงศ์นี้เป็นเหตุฆ่าความเศร้าหมองทั้งหลายออกไปได้ ซึ่งพุทธวงศ์เทศนาอันเป็นทางแห่งพระนิพพานว่าพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันใหญ่พระพุทธเจ้าผู้แสวงหาพระนิพพานทั้งหลายพระองค์ปฏิบัติกันเช่นใด เพราะฉะนั้นขออะไรสักจังจงฟังโดยเคารพทำความยำเกรงอธิบายว่าพึงเป็นผู้ตั้งใจฟังพุทธวงศ์เทศนานั้น ปฏิปัชฌะบอกว่าตั้งใจอย่างยิ่งซึ่งพุทธวงศ์ คำว่าเถระตัวนั้นไม่ใช่นะพระพุทธเจ้ายังความอุตสาหะตั้งความปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าให้เกิดแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งปวงว่า ท่านทั้งหลายจงฟังพุทธวงศ์เทศนานี้ที่ให้เกิดปีติและปราโมทย์บรรเทาความโศกสันอันเป็นเหตุให้ได้สมบัติทุกอย่างแล้วบัดนี้จงปฏิบัติทางแห่งความเป็นพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าเช่นพุทธสาวก พุทธะเนี่ยโดยศัพท์กว้างใช่ไหมพุทธะนั้นแปลว่าพุทธสาวกเป็นต้นก็ได้พันก็จงปฏิบัติในทางเพื่อตรัสรู้เป็น พระพุทธเจ้าผู้แทงตลอดอริยสัจอันเป็นที่สิ้นทุกข์ทั้งปวง พันธะผู้ที่สิ้นทุกข์ก็นำมาซึ่งคุณวิเศษมีการย่ำยีความเมาเป็นต้น อันนี้เพิ่งผ่านไปหนึ่งกันแรกนะ จบไปหนึ่งกันว่าพระองค์เชิญชวนให้ฟังพุทธวงศ์เลยแล้วเนี่ยนะก็ยังไม่ได้ลงเรื่องราวในพุทธวงศ์แต่อย่างใด เพียงแต่ว่าอารัมภบทเนี่ยนะ แต่ว่าแปลภาษาไทยบอกจบอารัมภบท